สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณ เจ็ด วันทีมชาติไทยของเรานะครับ จะลงสนามพบกับทีมชาติติมอร์เลสเตเป็นนัดแรกนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ของเราอยู่ในกลุ่ม เอ นะครับ เราจะพบกับทีมชาติติมอร์ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ตามเวลาในประเทศไทย ที่สนามกีฬาหางไดสเตเดียมที่เวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นสนามกลางครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ติมอร์เลสเตเลือกที่เวียดนามนะในการแข่งขันกับเรา แล้วก็แมตช์ที่สองนะครับ คือในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซีย เวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งได้เปิดนะครับการจำหน่ายบัตรทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา และแมตช์ที่สามนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงสนามในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที พบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับ นัดนี้ทีมชาติไทยเราจะไปเยือนนะครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ก็ถือว่าเป็นอาแมตช์นะครับที่เราจะออกไปเยือนสิงคโปร์ และในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ทีมชาติไทยเรานะครับจะพบกับทีมชาติกัมพูชา นัดนี้นะครับแข่งกันที่บ้านเราอยู่นะครับ ที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก จะเห็นได้ว่านะครับ ตามตารางการแข่งขันนี้นะครับ เราจะเริ่มแข่งขันกันในนัดแรกวันที่ แปด ธันวาคม ถือว่าเป็นนัดที่ไม่หนักมากครับ เจอกับติมอร์เลสเตเนี่ย แล้วก็ถัดไปนะครับอีก หก วันนะครับ เราจะพบกับทีมชาติมาเลเซียที่บ้านเรา แล้วก็อีกเพียง สาม วันนะครับ เราก็จะไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็อีก สาม วันนะครับ เราจะพบกับทีมชาติกัมพูชาที่บ้านเราอีก ที่ผมไล่เรียงให้ฟังก็เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพรวมนะครับว่า นัดแรกที่เจอติมอร์เรามีโอกาสพัก หก วันครับ แต่ว่าหลังจากนัดแรกไปเนี่ยก็คือ สาม วันแข่ง สาม วันแข่งเลย ถือว่าเป็นแมตช์ที่มีเวลาพักน้อยพอสมควร แล้วก็ความเข้มข้นนะของคู่ต่อสู้เรา แมตช์แรกกับติมอร์เนี่ยก็ประมาทไม่ได้ครับ แต่ก็ถือว่าไม่หนักนัก แมตช์ที่สองเนี่ยเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่ต้องระวังตัวที่สุด คือการเปิดบ้านพบกับมาเลเซีย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ถึงแม้ว่ามาเลเซียจะมีความแข็งแกร่ง แต่อย่างน้อยก็เตะในบ้านเราครับ แล้วก็ในนัดนี้เราก็จะได้นักเตะมาเต็มทีม นักเตะที่ค้าแข่งอยู่ในเจลีกก็จะตามกลับเข้ามาครับ แล้วก็นัดที่สามเนี่ยเราไปเยือนสิงคโปร์ ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ สิงคโปร์อาจจะเบากว่ามาเลเซียหน่อย แต่เราไปเยือนเขาครับ แล้วก็นักเตะอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสนี่ก็คงไม่ได้ติดตามไปด้วยนะหนึ่งคน แล้วก็นัดสุดท้ายครับเราเปิดบ้านพบกับกัมพูชา จุดนี้ครับเป็นแมตช์สุดท้ายที่ผมคิดว่านะสามแมตช์แรกนะเราคงจะพอจะรู้นะครับ ผลงานของเราแล้วนะครับในแมตช์กัมพูชาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราเจอกับทีมที่ ไม่ถึงกับหนักมากนะอย่างกัมพูชาแต่ก็ประมาทไม่ได้ แต่ก็ดีครับแข่งที่บ้านเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่ดีนะเท่าที่ผมนั่งมองดูถึงแม้ว่าจะแข่งถี่ไปหน่อยนึง สามวันแข่ง นัดสุดท้ายเจอกัมพูชามันจะทำให้เรามีเวลาเซตทีมนะครับเตรียมตัวสำหรับแข่งรอบต่อไป ก็ถือว่าเป็นเป็นตารางการแข่งขันที่ผมดูแล้วก็น่าจะ เป็นตารางการแข่งขันที่โค้ชมาซาดะอิชิอิก็คงเตรียมทีมไม่ยากมากนักนะครับ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทีมอย่าง True Bangkok ที่ปล่อยตัวนักเตะมานะครับก็เหลือโปรแกรมไม่เยอะนะครับ ก็จะมีหนักหน่อยก็คือทีมอันดับสองในตารางไทยลีกก็คือ ทางบุรีรัมย์ครับ ก็รู้สึกจะมีโปรแกรมการแข่งขันหนาแน่นทำให้ไม่สามารถตดปล่อยตัวนักเตะสำคัญนะครับของเรามาได้เพราะว่าเขาต้อง เหลือ การแข่งขันอีกประมาณสี่แมตช์ครับในช่วงเดือนธันวาคม ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งโอกาสของบุรีรัมย์ก็มีสูงมากนะครับเพราะว่า คะแนนห่างกันไปเยอะครับกับ True Bangkok แล้วก็เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกหลายแมตช์พอสมควรนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับคือภาพรวมเนี่ย ในเวลาการแข่งขันนะที่ผมไล่เรียงให้ท่านผู้ฟังที่เคารพครอบครัวฟุตบอลที่รักทุกท่านได้ทราบนะ ว่ามันมีการแข่งขันแมตช์แรกห่างหกวันแล้วที่เหลือเป็นแมตช์สามวันแข่งสามวันแข่งเนี่ย แล้วมันเป็นการแข่งขันย้ายสนามตลอดคือนัดเหย้านัดเยือน สลับกันไปมา ทีมที่อยู่ร่วมสายกับเราเนี่ยประมาทไม่ได้ครับอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาใช้นักเตะทั้งตัวโอนนะ ตัวโอนเลยครับแล้วก็ลูกครึ่งของเขาก็มี แล้วก็นักเตะ ถึงแม้จะได้ตัวนักเตะมาไม่ครบนักนะครับจากสโมสรใหญ่ของเขา แต่นักเตะที่เราประมาทไม่ได้ก็คือตัวโอนเขานี่แหละครับจากอเมริกาใต้เนี่ย แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นนักเตะเกรดสูงขนาดที่เราจะต้อง อ่าวิตกกังวลมากนักนะครับเท่าที่ผมดูนะ แต่ก็ถือว่าเราประมาทมาเลไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า มาเลเซียทีมนี้นะครับ สไตล์บอลมาเลเนี่ยเป็นสไตล์ที่สร้างปัญหาให้กับเรามาบ่อยครั้งแต่ครั้งนี้ครับผมคิดว่านะเขาอาจจะชึ่งตัวโอน พอสมควรในทีมของเขามันทำให้ สไตล์การเล่นของทีมชาติมาเลเซียอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยความรู้สึกผมคิดอย่างนั้น ดังนั้นการพบกับมาเลนะที่บ้านเราเนี่ยที่ราชมังคลาเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเกมที่อิชิจะต้องระวังพอสมควร และการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ปัญหาใหญ่ของเราก็คือ ที่เราทราบทราบกันเนี่ยคือวิงแบ็กฝั่งซ้ายนี่แหละ คือมันเป็นปัญหาระยะยาว ตอนนี้ที่เป็นธรรมชาติเรามีที่ตะทรอักษรศรี นะครับแล้วก็ มีอภิสิทธิ์โสรดานะที่พอจะ ยืนตำแหน่งนี้ได้โดยธรรมชาติของเขา ส่วนทางด้านขวาเนี่ยอัดแน่นนะครับอัดแน่นไปด้วย แบ็คขวาเราเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสมิเกลสันนะครับ ที่มาใหม่ก็คือกฤษดาแล้วก็ยังมี สุพนันท์บุรีรัตน์นะครับแบ็คขวาจอมบุกของเรา ก็ไม่แน่ครับเพราะว่านิโก้เองนี่เขาสามารถเล่นได้ทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้าย เราอาจจะเห็นการ โยกนิโก้มาฝั่งซ้าย หรือนะครับอิชิ มองผู้เล่นนะครับอย่างทิตาธรแล้วก็ อภิสิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะในอนาคตที่ยังมีอายุน้อยที่เป็นตัวเล่นแบ็กซ้ายธรรมชาติเนี่ย อิชิน่าจะลองนะครับลองทั้งสองคนนี้เพื่อจะให้เคยชินกับเกมนะครับเคยชินกับแท็กติก ในการเล่นเนี่ยก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากครับสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ส่วนเซนเตอร์เรานี่ครับก็ไว้ใจได้ครับโจนาธานเข็มดีคงยืนลงเป็นตัวหลักตัวแกน นะครับส่วนจะสลับใครเข้ามาเนี่ย ทางด้านที่ยืนคู่กันเนี่ยเดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเป็นเกมที่ เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับที่ เราจะต้อง เข้าใจนะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์การรวมตัวกันระหว่างนักเตะแกนหลักตัวเดิมนะ โดยครั้งนี้เราได้วีระเทพป้อมพันธ์กลับมาเป็นตัวคุมจังหวะ ถือว่าดีมากครับ แต่นะครับเราก็มีนักเตะที่เข้ามาใหม่อยู่พอสมควร และการจัดตัวผู้เล่นในทีมมันก็ยังไม่ค่อยลงตัว จุดนี้เนี่ยการขับเคลื่อนเกมก็อาจจะยังมี จุดที่มันอาจจะยังไม่ ไม่คล่องตัวนัก นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมผมอยากจะพูดนี้นะว่าสภาพทีมของเราอ่ะเราจะต้องคิดถึงอนาคต ถ้าคิดไม่ออกคิดไงก็คือเราเป็นคนป่วยนะครับ เราต้องเชื่อหมอ หมอคือโค้ชนี่แหละครับ เขาจบ pro license มาเขามีวิธีการ เราต้องปล่อยให้หมอทำหน้าที่แต่ในการทำหน้าที่ของของหมอเนี่ยผมคิดว่าระดับทีมของเราโดนยกขึ้นแล้ว นะครับตั้งแต่การแข่งขันเนชั่นคัพแล้วก็ฟุตบอลโลกมาแกนหลักเราก็ลงครบ คิดว่าผลงานมาไม่ไม่แย่แน่นอนครับ แต่ก็ยังอยู่ในระยะที่เรากำลัง ปั้นทีมขึ้นมา ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราอยากจะเห็นความดุดันความสนุกสนานเต็มที่ มันอาจจะยังไม่เต็มอิ่ม ตรงนี้เราต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับถ้าเกิดเรา รักทีมชาติไทยของเราจริงๆเราต้องเข้าใจในในมิตินี้จริงๆ มันเป็นช่วงที่เราพักฟื้น และการรักษาครั้งนี้ มันเป็นการรักษาเพื่อความยั่งยืน สังเกตดูได้เลยครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ตัวผู้เล่นที่อิชิจะเลือกจริงๆอ่ะ ถ้าในแมตช์สำคัญเขาจะใช้ตัวผู้เล่นเต็มที่ แต่ถ้าในแมตช์ที่ไม่สำคัญมากเนี่ยผมเชื่อนะเขาจะต้องเลือกตัวผู้เล่นอายุน้อยและเป็นตัวผู้เล่นที่เขาคาดหวังไว้ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าที่จะเป็นแกนหลักแกนยืนของเรา ดังนั้นนะครับ การแข่งขันในแต่ละแมตช์แต่ละทัวร์นาเมนต์ต่อไปนี้เนี่ย ครอบครัวฟุตบอลไทยแล้วก็แฟนบอลไทยจะต้องมีความเข้าใจต่อทีมชาติไทยเราอย่างสูง ตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเราเราด้อยนะอย่าเข้าใจผิด ถ้าเราคิด นะครับจะเรียกใน FIFA Day มาเต็มทีมแล้วก็ อัดทีมที่ มีมาตรฐานต่ำกว่าเราเนี่ยให้เละเทะไปเลยเนี่ยก็ทำได้ครับ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรกับการพัฒนา การเพิ่มพัฒนาการของเราในการแข่งขันในอีกสามปีข้างหน้าเลย ที่เราจะลงทัวร์นาเมนต์ ที่แชมป์ชาติเอเชียและฟุตบอลโลก มันจะไม่เกิดประโยชน์ตรงนั้น ชนะตรงนี้ก็จบตรงนี้ครับถ้าจะเล่นแบบนั้นนะ ซึ่งมันสามารถเรียกได้อยู่แล้วครับถ้าเป็น FIFA Day นะ แต่ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็น FIFA Day มันเป็นทั้งช่วงเวลาที่เรากำลังรวมตัวกันเพื่อจะสร้างทีมแห่งอนาคต ดังนั้นครับรูปเกมออกมามันจะเป็นการ เล่นในลักษณะที่มันเหมือนเครื่องดีเซลอ่ะ มันจะค่อยสตาร์ทครับ และผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ การที่นักเตะในทีมนี้นะใน เอ เอฟ เอฟ เนี่ยที่เป็น young blood ก็แล้วแต่นะนักเตะอายุน้อยขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมคิดว่านะเป็นการเล่นทีมชาติไทยที่ไม่ถึงกับเดบิวต์แล้วแหละ เพราะว่านักเตะหลายคนก็เล่นใน แอล พี Bank Cup ที่เราชนะเวียดนามมาแล้ว นักเตะหลายๆคนนะครับก็เล่นใน King Cup มาแล้วนะครับในการร่วมเล่นกับชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเคยติดทีมหรือยังนะครับแต่เคยร่วมเล่นกันแล้ว ในทัวร์นาเมนต์ King Cup และยังมาลงนะครับได้สัมผัสเกมในแมตช์เจอกับเลบานอนแล้วก็สปป.ลาว เพราะฉะนั้นแล้วการปรับตัวของนักเตะไทยที่อิชิคัดเลือกไว้ครั้งนี้ จะไม่ถึงกับใหม่ขนาดนั้น แต่ผมเชื่อนะว่า สี่แมตช์ที่จะเกิดขึ้นในการเจอกับติมอร์เจอกับมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็กัมพูชาเนี่ย สี่แมตช์นี้เนี่ยผมคิดว่า นักเตะไทยเราสามารถเซตตัวได้เข้าที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่เราจะคว้าแชมป์มันจึงมีสูง เพราะเมื่อนักเตะเราเซตตัวเข้าที่ในสี่แมตช์นี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้การเล่นของเราราบรื่นหรือ smooth ขึ้นณจุดนี้แหละครับ โดยพื้นฐานของทีมชาติไทยของเราอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่าเรายกระดับขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะ ถ้าเราเซตตัวเข้าที่เมื่อไหร่เนี่ย มันจะกลายเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเล่นอยู่ในอีกแบบหนึ่งเลยระดับหนึ่งเลย ซึ่งในสายตาผมตอนนี้นะเรามีเกมที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนพอสมควรแล้ว ส่วนทีมอื่นนะครับ เขาก็อาจจะมีโค้ชนะครับที่วางแผนอย่างทีมสปป.ลาวนะ มีการวางแผนที่ดีนะครับมีการตั้งรูปแบบเกมที่ดี โค้ชคิมซังซิกเองก็อาจจะ วางแท็กติกให้เวียดนามที่ดีนะฮะโดยเฉพาะอินโดนีเซียเขาก็มีการซ้อมอย่างเป็นระบบ รวมทั้งนักเตะนะครับทีมที่อยู่ในสายเราอย่างมาเลเซียอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีระบบของเขาอย่างเข้มแข็งเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสโมสรภายใน นะครับทีมอย่างสิงคโปร์เขามีสโมสรที่เข้มแข็งของเขานะภายในประเทศของเขา เราจะประมาทไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจลึกๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่ ถึงแม้ว่าจะเป็นการรวมตัวกัน ระหว่างแกนหลัก กับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่ผมเชื่อในสิ่งที่แกนหลักและระบบอิชิเราเนี่ยรันมาอย่างต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด เดือนแล้ว จุดนี้แหละครับจะเป็นจุดแข็งของเรา แต่บรรยากาศสิครับ บรรยากาศความเข้าใจนี่แหละ มันจะปลุก มันจะปลุก passion นักเตะ ตอนนี้มันมันเป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันกระตุ้นนะ กระตุ้นบรรยากาศฟุตบอลเนี่ย ให้มันคึกคักแล้วมันทำให้นักเตะที่ เล่นอยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นนักเตะตัวเก่า หรือนักเตะตัวใหม่เนี่ย มีกำลังใจและมีแรงฮึด ในการที่จะสร้างผลงานที่ดีให้ได้ ซึ่งตรงนี้นะถ้าเราสร้างผลงานที่ดีมันจะหมายถึงอนาคตที่ดีของทีมเราด้วย นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีบรรยากาศที่ไม่เข้าใจ นะครับ บรรยากาศที่มีความกังขาอยู่เนี่ย มันก็จะมีการอาการน่ะ มันเป็นแน่ครับกับเกมกีฬา บรรยากาศในในการแข่งขันนี่สำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเข้าชมนะให้กำลังใจทีมชาติไทยเมื่อ มาแข่งที่สนามราชมังคลาเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับ วันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ถึงนี้เนี่ยพบกับมาเลเซีย และวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ย แมตช์ที่จะพบกับกัมพูชาเนี่ยอยากจะให้นะครับแฟนบอล ที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับปริมณฑลเนี่ย มาช่วยกันให้กำลังใจครับที่สนามให้เต็มสนาม ตรงนี้เลยครับ เรามาในลักษณะที่เราไม่ได้มาดูโชว์มาดูอะไรครับ แต่เรามาให้กำลังใจนะ นะครับ นักเตะของเรา มันอาจจะยังไม่เห็นผลวันนี้ครับ การรักษาทุกอย่างนะ ถ้าใช้ยาสเตียรอยด์เนี่ยมันเห็นผลในภายในวันเดียวอะนะครับ แต่ถ้าเรามีหมอหมอดีๆที่รักษาในพื้นฐานของโรคจริงๆอะ รักษามาจากสาเหตุต้นตอของโรคจริงๆอะ ค่อยๆรักษาขึ้นมามันอาจจะช้าหน่อย แต่เวลาหายแล้วมันแข็งแรงมากครับ จุดนี้เราต้อง เราต้องเข้าใจจุดนี้ครับ แล้วก็มันจะทำให้เรา เชียร์ทีมชาติไทยเราอย่างเข้าใจ และมันจะเป็นกำลังนะในในด้านพีระมิดฝั่งซ้ายได้อย่างเข้มแข็ง นะครับ ตรงนี้เองครับผมพยายามจะพูดบอกว่า ทีมชาติไทยเราจะเป็นเหมือนเครื่องดีเซลนะร้อนช้าหน่อย แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องได้ผมคิดว่าสี่แมตช์เนี่ยเพียงพอครับ เพียงพอที่ทีมเราจะสตาร์ทเครื่องได้ แมตช์ที่สองครับเราจะเห็นสุประโชค มาลงสนามเจอกับมาเลต้องจัดเต็มครับ ไม่จัดเต็มไม่ได้ครับ และสิงคโปร์เนี่ยก็ ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน นะครับ ในระยะหลังมาสิงคโปร์เขาพัฒนาขึ้นเยอะ ดังนั้นเราจะประมาทไม่ได้เลย ต้องจัดเต็มทั้งสองแมตช์ หลังพ้นสองแมตช์นี้ไปแล้วครับ ทีมชาติไทยเราจะเข้าที่ เจอกัมพูชาแล้วก็เจอรอบต่อไปผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา จุดนี้นะครับมันเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ในช่วงเดือนมีนาคมอย่างดีครับ เป็นอย่างดีเลย เราจะมีทีมที่พร้อมครับในการที่จะลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เดือนมีนาคมนี่สำคัญเพราะว่าเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยคะแนน ranking ฟีฟ่าเนี่ย ค่อนข้างจะสูงถึงจะเป็นรอบคัดเลือกนะ และเราจะได้แข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เป็นฟีฟ่าเดย์ ครั้งนี้แหละครับอิชิจะเรียกตัวมา นะครับเท่าที่จำเป็นนะอิชิเป็นคนแบบนั้นนะ เขาไม่เรียกมา ในลักษณะที่เต็มทีมจนถึงขั้นล้นทีม แต่เขาพยายามทำตัวเหมือนหมอเนี่ย ค่อยๆนะครับรักษา จุดนั้น ทัวร์นาเมนต์นี้รักษาจุดนี้ไปเรื่อยๆครับเขาโฟกัสตรงนี้ เพื่อที่จะแต่งตัวนะรักษาให้ทีมไทยเราเนี่ย สมบูรณ์ที่สุด ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า มันอยู่ประมาณนี้ครับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับทีมชาติไทย ดังนั้นนะครับแฟนบอลไทยทุกคนจะต้องเข้าใจใน ห้วงเวลานี้นะว่าเรากำลังเดินทางในลักษณะไหนจุดนี้ครับมันจะทำให้เราดูบอลสนุกแล้วก็เข้าใจเส้นทางของช้างศึกอย่างแท้จริงนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ณวันนี้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์